คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ อ่าเรามาพบกันไอ้สูตร ร้อยบนลงไปแล้วใช่ไหมเรามาดูในสูตรของเด่นสิบบนกันบ้างนะว่า มันมีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจนะฮะแล้วมันเดินดีมากมากน้อยแค่ไหนนะ ในสูตรนี้มันเริ่มเดินตั้งแต่สิบหกธันวาคมหกสองนะฮะ ลองมาดูกันนะครับว่า สูตรยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับตั้งแต่สิบหก สิบหกธันวาคมหกสองอันนี้เป็นเด่นสิบบนนะครับเรามาดูกันครับ เริ่มแสดงให้เห็นอ๋ออันนี้เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับเพราะว่าใช้กระดาษแผ่นเก่าตั้งแต่เพราะมันสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ เรามาดูนะครับ หลักพันครับบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับหนึ่งบวกสี่บวกด้วยศูนย์นะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นห้าเป็นห้า สี่บวกหนึ่งเป็นห้าไงศูนย์ไม่มีค่าห้าบวกเจ็ดครับเป็นสิบสองใส่สองบวกอีกหนึ่งคงที่แล้วครับเป็นสามนะครับบวกอีกหกคงที่แล้วครับเป็นเก้า บวกอีกสองคงที่แล้วครับเป็นหนึ่งนะครับ ได้สองสามเก้าหนึ่ง สองสามเก้าหนึ่งหนึ่งมีนาคมครับออกไปเจ็ดห้าเก้าสามแปดครับและเก้าแปดนะฮะ เลขสามอันนี้ตำแหน่งหลักสิบใช่ไหมผมโยงให้แล้วกัน โอเค นะครับหนึ่งมีนาคมครับแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดครับและเก้าแปดนะฮะ แปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดและเก้าแปด คำนวณต่อครับหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบนะครับห้าบวกเก้าบวกสาม เป็นเท่าไหร่เอ่ยกดเครื่องคิดเลขไปด้วยกันนะครับเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสิบเจ็ดหรือเปล่าครับ สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดบวกเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดคงสิบเจ็ดบวกเจ็ดคงที่ครับเป็นยี่สิบสี่ ใส่สี่ครับบวกด้วยหนึ่งคงที่เป็นห้าบวกด้วยหกคงที่ครับเป็นหนึ่ง บวกด้วยสองคงที่ครับได้สาม ได้สี่ห้าหนึ่งสามนะครับ สี่ห้าหนึ่งสามเรามาดูนะครับในงวดถัดมานะครับอันนี้เป็นสูตรหลักสิบนะ สิบหกมีนาคมครับออกห้าศูนย์ห้า ศูนย์สามสี่สี่หกครับและเจ็ดเจ็ด เลขหลักสิบใช่ปะ เลขสี่นะ เลขสี่เข้ามา มันแถมมาในหลักร้อยด้วยฮะ โอเคครับเรามาดูนะครับสิบหกมีนาคม ออกห้าศูนย์สามสี่สี่หกและเจ็ดเจ็ดนะฮะ หลักพันครับบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบนะครับของ ตำแหน่งบนนะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยคงค่าคงที่ครับคือด้านนี้ สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดใส่แปดครับไปหนึ่งเป็นเก้า บวกที่หกคงที่ครับเท่ากับห้านะฮะบวกที่หนึ่งของบวกที่สองคงที่ละ เท่ากับเจ็ด ได้แปดเก้าห้าเจ็ดครับ แปดเก้าห้าและเจ็ดเรามาเช็คในงวดถัดมาครับสิบหกพฤษภาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าครับ และสองตัวล่างออกสองสอง ตำแหน่งหลักสิบเป็นเลขละเลขเก้าใช่ไหมโอเค เลขเก้าเข้ามาครับ สิบหกพฤษภาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าครับและสองสอง เราคำนวณต่อนะ หลักพันครับบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบนะครับ หนึ่งบวกศูนย์บวกเก้าเป็นเท่าไหร่เป็นผลรวมเป็นสิบนะคิดง่ายนะอันเนี้ย <laughs> สิบบวกด้วยอ่ะแต้มคงที่ครับบวกด้วยเจ็ดครับเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดนะครับค่าท้ายบวกหนึ่งครับเป็นแปด บวกด้วยหกครับเป็นสี่นะครับบวกด้วยสองนะเป็นหก ได้เจ็ดแปดสี่และหกนะฮะ เราก็ต้องนำมาเช็คในงวดถัดไปนะฮะในงวดถัดมาคือออกอะไรเอ่ยหนึ่งมิถุนายนหกสามออก แปดสามหนึ่งครับห้าหกเจ็ดและสองสี่นะครับ เลขหกตำแหน่งหลักสิบเราโฟกัสที่หลักสิบนะฮะ โอเค ลากเข้ามาเลยครับ เลขหก นะครับถูกต้องนะครับ หนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดและสองสี่นะฮะคำนวณต่อนะครับหลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบกับหนึ่งบวกห้าเป็นหก บวกอีกหกเป็นเท่าไหร่เป็นสิบสองครับ สิบสองครับบวกด้วยสิบสองบวกเจ็ดครับ สิบสองบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ สิบเจ็ดสิบหกสิบเก้าได้สิบเก้าใส่เก้าครับเก้าบวกหนึ่งครับเป็นสิบใส่ศูนย์นะครับบวกอีกหกครับ ได้หก บวกอีกเพิ่มอีกสองที่ครับได้แปดนะครับได้เก้าศูนย์หกและแปดนะครับ สิบหกมิถุนายนล่ะออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดครับและหกสี่ ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดและหกสี่นะครับเรามาดู ตำแหน่งหลักสิบใช่ไหมเลขหกโอเคโยงมาเลยครับ สิบหกมิถุนายนครับ ออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดและหกสี่นะครับ หลักพันครับบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดครับบวกด้วยเจ็ดคงที่ครับเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งครับเป็นเก้า บวกเพิ่มอีกหกแล้วครับเป็นห้าบวกเพิ่มอีกสองแล้วครับเป็นเจ็ด ได้แปดเก้าห้าและเจ็ดแปดเก้าห้าและเจ็ดนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับแปดเก้าห้าและเจ็ด หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคม ออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะฮะ หลักสิบใช่ไหมครับหลักสิบเลขห้านี่ฮะมาเลย นะฮะ มาได้ตำแหน่งหลักสิบกับสองห้าแปดเห็นไหม เลขห้าเข้ามาครับ ต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคม ออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับสองตัวล่างออกแปดสาม นะครับ หลักพันครับบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบ เจ็ดบวกสอง เจ็ด แปด เก้า เก้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่เป็นสิบสี่ สิบสี่ครับ สิบสี่บวกด้วย สิบสี่บวกด้วยเจ็ดคงที่ครับ สิบสี่ สิบสี่บวก สิบสี่บวกเจ็ดเป็น ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใส่หนึ่งครับ บวกด้วย หนึ่งคงที่ครับเป็นสอง บวกด้วยหกคงที่ล่ะครับเป็นแปด บวกด้วยสองคงที่ครับเป็นศูนย์ ได้หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ ได้ก็เป็นคำตอบมันนะครับ ต่อมาเราก็ต้องมาเช็คในงวดถัดไปนะครับ สิบหก กรกฎาคมออก แปดสาม แปดเจ็ดสาม สองแปดหก และสองตัวล่างห้าสามนะครับ หลักสิบเป็นอะไรเลขแปดนะ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งมันเป็นเลขแปด เราจะค้นหารางวัลที่หนึ่งกันนะฮะ ต่อมาครับ แปดเจ็ด แปดเจ็ดสาม สองแปดหก นะครับ สองตัวล่างห้าสาม นะครับ หลักร้อยครับ บวกด้วยหลักพันครับ บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ สาม บวกสองเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่เป็นสิบสามนะครับ สิบสาม บวกด้วยเจ็ดคงที่ครับ เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง บวกด้วยหกคงที่ครับ เป็นเจ็ด บวกเพิ่มอีกสองครับ เป็นเก้า ได้คำตอบคือศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดและเก้า นะครับ เราก็ต้องมาดูในงวดถัดมาออกอะไรเอ่ย ตำแหน่งหลักสิบใช่ไหม ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้านะ ช่วยจำด้วยฮะ ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า เรามาดูในงวดถัดมา ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า เลขเก้าครับ มาโดยตำแหน่งหลักสิบเห็นไหมครับ ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นงวดของผมลืมใส่งวดเลย หนึ่งสิงหาคม โอเค คำนวณต่อนะครับ หลักร้อย
สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
ร้อยครับ รางวัลที่หนึ่งครับ หลักพันรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบครับ เก้า สอง สิบแปด สิบแปด บวกสาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ได้ยี่สิบเอ็ด ได้ผลรวมยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด บวกเจ็ดครับ เป็นยี่สิบแปด ใส่แปดครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ เป็นเก้า บวกด้วยหกคงที่ครับ เป็นห้า บวกด้วยสองคงที่เพิ่มเข้าไปครับ เป็นเจ็ด ได้แปด เก้า ห้า และเจ็ดนะครับ อ่ะ ลองช่วยคำนวณซิครับ ถูกต้องไหม อ่า ถูกต้อง น่าจะถูกต้องแล้วนะ ได้แปด เก้า ห้า และเจ็ด ตัวเลขใดจะมาในตำแหน่งหลักสิบนะครับ ลองดู สูตรนี้เริ่มเดินตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม หกสอง นะครับ เราลองมาดูนะครับ นี่เข้ามาเห็นไหมครับ เข้ามาตำแหน่งหลักสิบ เรามารีเช็คกันมา เข้ามาตำแหน่งหลักสิบ เดี๋ยวสักครู่นะนี่นะครับเข้ามาในตำแหน่งหลักสิบ แล้วก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าเลขเก้าเข้ามาในตำแหน่งหลักสิบเห็นไหมครับ อันนี้เป็นงวดล่าสุดครับแปดเก้าห้าเจ็ด นะฮะ ก็ถ้ากดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งก็จะเห็นครบในทุกๆสูตรที่เราลงไว้นะฮะ อันนี้เป็นสูตรเด่นสิบบนนะครับเราจะมาคว้ารางวัลที่หนึ่งไปด้วยกันแล้วรวยไปด้วยกันนะฮะ ก็ ชอบสูตรนี้ก็ยังไงก็ฝากกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับจะได้รวยไปด้วยกันนะครับ ขอให้เป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านร่วมกันครับ โชคดีทุกท่านครับเดี๋ยวพบในสูตรต่อไปครับสวัสดีครับ